สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านครับ สำหรับเย็นนี้ก็ พาคุณตามาทดสอบว่าวก่อนครับก่อนส่งมอบ จุฬาร้อยแปดสิบห้าครับ ครับ หลังจากซื้อเลขบ่ออกครับ มาทดสอบว่าว ก่อนให้ตาเล่นครับ ให้เราเป็นคนเรียน สำหรับ ว่าวก็ ปีกแข็งปานกลางขอนไปทางแข็งครับ ไปตะดันลมแห้งครับ ครับผม สำหรับ เก็บเก็บงานครับ ตัวนี้อาจจะไปลงนักเกอร์ครับพอดีกลับบ้านมาเฮ็ดเฉพาะกิจให้ตาครับ ก็รอลุ้นกันมั้งครับว่าจะขึ้น ประมาณใด ตาสิพึงพอใจในผลงานบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เตรียมตัวเตรียมตัวตา ครับ เอาครับไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แดนถือความยาวประมาณ เจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรครับ ต้น คลิปแรกครับ โฟกัสบ่ติดครับ ครับผม ถือ ครับผม สนูค่อนข้างจะใบเล็กไปนิดนึงครับพอดี ว่ามีใบขนาดใหญ่ครับขั้นร้อยเจ็ดสิบครับ ครับ ปล่อยขึ้นอีกเลยตาปล่อยขึ้นอีกปล่อยขึ้นอีก ไล่ขึ้นเลย ยางไปเหมือนกันครับ ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยสุดๆบรรยากาศครับพี่น้อง ท้องไร่ท้องนา เกี่ยวเขาหัวตัดแล้วครับ วิถีชีวิต เติมเต็มความสุขให้ชาวว่าวน้ำกันครับ ไปสอบถามความรู้สึกกันครับว่า พึงพอใจในผลงานบ่ หรือว่าจะได้แก้ไขหยังให้ เป็นได้คือบ่ตา มาตรฐานเนาะ ได้อยู่ ปล่อยขึ้นไปรถ เรียบว่าวครับ ยามเย็นครับเวลาประมาณ สิบหกห้าศูนย์ครับ มาเจ็บมือบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ จัดดวงดวงวะ
นี่น้องแมนนี่
ไปเดี๋ยวไปรอดครับ แก่ใครมันสนุกวะตา เอาพ่อฟังไปก่อนเนาะฟังยังสี่ไปก่อนสนุกเขาจังมาหาใบไหม พิสูจน์ดีดอก
ไปทานไปก่อน นี่น้องแมนเรา
คือเนาะ ว่า แต่มันพันยังสิได้อยู่ต่อไหม <laughs> ไล่ขึ้นไปแล้วครับ มันขั้นอ่อนสนุ ใบเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดเราบ่ได้ใส่ขั้นซั่นแหล้วบ่ได้ร่อง
มันดีอยู่นี่กันเฮ็ดจำนี่มันจำนี่ มันกันเขาได้ไปแจ้งใส่มันกัน
ครับจังขูดดอกเล็กน้อยแต่ก็พอได้อยู่ดอก ถือร่มแห้งเลย ครับเดี๋ยวเขาอวย จังหวะฝูงจังหวะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะได้ปล่อยเสือกขึ้นไปอีกครับ